โอ้ฝนตกนอนในกระบะ สบายนะเต้เนาะ เต้ สบายป่ะเต้ มันเล็กไปป่ะวะ ฮะ เล็กไปป่ะ เล็กไปเปล่า โอ้ถามทำหน้ามึน ทำหน้ามึน อย่ามาขู่ฮือนะเดี๋ยวจะโดนตี นี่นอนไปเลย นอน นอน หมอบ เร็ว เฝ้าบ้านดีๆนะ ใครมาเห่าบอกด้วยนะรู้เปล่า ยังไม่มีใครมาแต่เดี๋ยวถ้าใครมายังไม่มีใครมา อุ้ยนี่ก็ทำตื่นเต้น ถ้าใครมาบอกด้วยนะ รู้เปล่า เข้าใจนะ อยู่จะไปอาบน้ำแล้ว ใครเข้ามาบ้านบอกด้วยนะ อย่าลืมนะ ดูไปดูไปโอเค ดีมากเดี๋ยวออกมาจะให้กินขนมไปอาบน้ำกันนะ